จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุ ลามีสัมปันโนทานะอุป รามีสัมปัน ทานะปรมาถปารา เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปะ
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมาถปารา สัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมาถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโน
ปัญญาอุปปารามีสัมปัน ปัญญาปรมัตถปารามีสัมปัน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารามี อิติปิโสภะคะวา รามีสัมปันโนวิริยะอุปปารามี
สัมปันโน
วิริยะปรมัตถปารามีสัมปันโน
เมตตา
ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ขันติปารามีสัมปันโน
ขันติ ปารามีสัมปันโน
ขันติปรมัต
ถปารามีสัมปันโนเมตตา
ไมตรีกรุณา
มุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปารามีสัมปันโนสัจจะอุปปารามี สัจจะปรมัตถปารามี สัมปันโนเมต ไมตรีกรุณา สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปา มีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ นามามิหัง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โอสุปฏิปันโนภะคะวะโต ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทันจัตตาริปุริสายุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย อาคิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสามิ
มือกองยันฟัง
สุเขกวิธินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต สุตารุนันตัง วันติโยธนวตังคุริมาลวันตังอิติปิสังฆทมโนชิตวามุนินโทตันเตสัจจาภวตุเต
ชยมังคลานิกาตวานกาทมุตรังอิวคา
พิริยาจินจา
ทุทวจนังชนกายมาเท
สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสัจจาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจจังวิหารมติสัจจกวา
ทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันทโภตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะชาภวตุเตชยมังคลานิ
นันโท
ปนันทพุสกังนิพุตังมเหติงโพเทนะเทระพุทธเตนะธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะชาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิพุสเกนะสุทัตตหาตังพระมังวิสุทธิพุทธิเมธิภกาทิทานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะชาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาตตาทายโยวาจโนจินะทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิสุปัตถวานิโมขังสุขังอภิคเมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสัพพยานังนันติวัฒโนเอวังภวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคลังอภราชิตาลังเกสีเสปะทังโตกาเยอภิเสเกสัพพพุทธานังสัพพะปัตโตภโมทะติสุนาภตังสุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจัสเยตังธรรมจาริสุปทักขินังกายธรรมังวาจ
กัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมัง ปะทากินังปะทากินานิปัตตวานรวันตาเต ปา ทิเน
สินโดสาเดยัง เขาข้ามแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายข้ามด้วย มุตโตโมจยังเขาพ้นไปแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้หมด สันโตสามยังเขาพ้นตนไปโดยดีแล้วจะพ้นตนไปโดยดี ทันโตสามยัง สันโตสามยังเขาสงบแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายสงบ ทันโตสามยังเขาพุทธีแล้วจงสงบ อาสันโตอาสาเทยังเขาหายใจเบาคล่องแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้หายใจคล่อง ปรินิพพุโตปรินิพพาปยังเขาปรินิพพานแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้ปรินิพพาน พุทโธโสเพยังเขาบริสุทธิ์แล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์ พุทโธโพธยังเขาตรัสรู้แล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้ตรัสรู้ นี่เป็นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะเสด็จ บำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการให้บริบูรณ์พระองค์ทรงปรารภว่าเราจะต้องขาดทุนก่อน เราจะต้องดับกิเลสได้ก่อนจึงค่อย ยังสัตว์ทั้งหลายให้ได้เจริญรอยตาม หลังจากนั้นเป็นต้นมาพระองค์ก็ได้ทรงสั่งสมบารมีสละชีวิตเลือดเนื้อทรัพย์สมบัตินานาประการพร้อมด้วยบุตรและภรรยาตลอดสี่อสงไขยพันแสนกัป มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมไปสี่สิบห้าพรรษาสุดท้ายแล้วพระองค์ก็ เสด็จดับขันธปรินิพพานไปคงเหลือแต่ ธรรมะคำสอนที่พระองค์ได้ ทรงประกาศไว้ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จะเป็นศาสดาของเราเป็นครูผู้สั่งสอนเราต่อไป ฉะนั้นวันนี้พวกเรามารำลึกนึกถึงคุณความดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมาพร้อมกันบูชาคุณของพระองค์ด้วยกัน ด้วยตั้งอกตั้งใจ อรหตาทีหิ
อรหตาทีหิ
นาวาคุเนหิ
นวาหุเนหิ
สามนาคตัสสะ
สัมมนาคตัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
นานาวันนานิ
นานาวันนานิ
ปุพพานิจา
ปุพพานิจา
คันธาทีนิจา
คันธาทีนิจา
เทมะ
เทมะ
อิทังโนปุญญัง
อิทังโนปุญญัง
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมัง
อิมัง
ปุญญาภาคัง
ปุญญาภาคัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
เทมะ
เทมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ประกอบด้ว
คุณเก้าประกา
ผู้ประกอบด้วยคุณเก้าประการ
ร มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
มีดอกไม้ทั้งหลาย
มีดอกไม้ทั้งหลาย
อันมีสีงดงามต่างๆ
อันมีสีงดงามตางๆพร้อมทั้งของหอมเป็นต้น
พ่ร้อมทั้งของหอมเป็นต้ น ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
แก่พระนิพพา
แก่พระนิพพาน
น ถ้าหากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้าหากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ขออย่าได้ไปสู่อบายภู
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
มิ ขึ้นชื่อว่าความบ่มี
ขึ้นชื่อว่าความบ่มี
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงได้เกิดในประเทศอันสมควร
จงได้เกิดในประเทศอันสมควร
ในตระกูลอันเป็นสัมมาทิฏฐ
ในตระกูลนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ
ิ ได้พบเจอกัลยาณมิตร
ได้พบเจอกัลยาณมิตร
คอยชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
คอยชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ให้ได้ฟังพระสัทธรรม
ให้ได้ฟังพระสัทธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางใดๆ
อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางใดๆขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
จงบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้แก่สรรพสัตว์
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีส่วน ในบุญนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สา อนุ ทิวาตาปฏิอา
อาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนัตโทคติโยตปติชายิตปติพระมโนอาทาสัพพามโหรติงพุทโธตปติเตชะสะทิวาตปติอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนัตโทคติโยตปติชายิตปติพระมโน อาทาสัพพามโหรติงพุทโธตปติเตชะสะทิวาตปติอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนัตโทคติโยตปติชายิตปติพระมโน อัฏฐสัพพามโหรัต พุทโธตปฏิเตชะสา
สาธุ สา
ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ เป็นเกียรติแล้ว
ที่จริงรอบแรกนี้อาจารย์พาผู้เรียนก็เลยบอก ก็น้อยอันเพราะว่าอาจารย์ ปกติเล็กมาจากซีรีส์ไปครับ เขาถ้ามีโอกาสเราก็ไปก็ไปเองที่สะดวกไปเขาจะไปภาวนาให้เขาเต็มที่ แต่ได้ไหมครับถ้านี้อาจารย์ติดต่อ
เจริญพรทุกท่านทุกคน ก็ช่วงเวลานี้เนาะก็อาตมาภาพจะได้ยุติการไลฟ์สดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวต่อไปคณะครูบาอาจารย์สิได้ย่างออกจากพระธาตุหลวงเวียงจันทน์และจะได้ไปเข้ากราบสักการะ ถวาย สามีจิกรรมญาทานใหญ่มหาเวทมหาเสนาอยู่ที่วัด ศรีสะเกษก็ถ้าว่ามีโอกาสมีเวลาที่เหมาะสมก็จะมาไลฟ์สดให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาบุญนำเด้อ ช่วงเวลานี้ก็แบ่งบุญแบ่งกุศลให้ทุกท่านทุกคนให้มีส่วนแห่งบุญที่คณะครูบาอาจารย์ญาติธรรมทั้งหลายได้มาสักการะบูชาน้อมบุญ บูชาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ก็ท้ายที่สุดขอให้ทุกท่านทุกคน ได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน และอนาคตการทางหน้าอันไกลนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ